กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ที เอ็ม เอ ทำรัฐนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ Legend of Roleplay ครับ ก่อนอื่นก็ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามาทำงานเก็บฟักทองนะครับ ในเซิร์ฟ Legend of Roleplay ครับ นี่ถึงแล้วก็กด N เก็บได้เลยครับ ก็งานก็ทับ จี พี เอส นะครับ เราจะมีงานเก็บฟักทองครับ ก็งานนี้ก็จะเก็บให้ครบสิบนะทุกคน แล้วก็เอาไปโพลนี่ แล้วก็เก็บไปนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมขอเร่งคลิปนะครับ เพื่อจะได้ไม่ช้าไป นี่ทุกคนพอเราเก็บเสร็จใช่ไหมครับ เราจะได้มาห้า แล้วก็เอากระเป๋าเพื่อเบิกรถออกมา ไงทุกคนก็เดินไปก็ได้นะครับ แต่ผมเห็นเขาเอารถกันไปอ่ะ นี่ผมก็ไปลงมอส อาร์ สามห้า มานะทุกคน ก็แล้วก็มาฝากอะไรนี่นะทุกคน ขอเบาเสียงหน่อยนะ เร่งคลิปมาทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนะ ก็เอามาโพสอีกรอบนะครับ ก็ต้องทำให้ครบเต็ม ให้มันเต็มสามสิบอะทุกคน นี่เห็นปะไอ้นั่นอะสีส้มๆห้าอันนะครับ ก็ทำให้ครบห้าสิบ แล้วก็ เอ้ย ทำให้ครบสามสิบ โอ้ย พูดผิด ทำให้ครบสามสิบ แล้วก็ไปโพสแล้วก็ไปขายนะทุกคนไป เรามาดูอีกรอบ แต่ผมไม่พาไปขายเพราะมันไกลอะทุกคน กด N เพื่อล็อกรถกับสตาร์ทรถนะทุกคน ไปเราก็เดินไปเก็บอีกรอบนึง ก็กระตุกก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า frame rate มันเป็นอะไรตกควบตกควบ ก็ผมก็อยากได้คอมอยู่ผมก็เก็บอยู่ตอนนี้ ก็ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะทุกคน นี่เราก็เก็บไปเรื่อยทุกคนให้มันเต็มห้าแล้วก็เอาไปโฟนี่อันที่ห้าเราก็เก็บเจอทุกคน ปึ๊บ เราก็วิ่งไปที่รถเรา ปึ๊บเราก็ลงไปโพสทุกคน ก็รอให้มันเต็มครับ แล้วก็โพไปเรื่อยๆทุกคน ก็การโพนี่ก็มีโอกาส drop นะทุกคนในเซิร์ฟ Legend of Roleplay ครับ มีโอกาส drop กล่องสุ่มนะทุกคน เป็นกล่องทำงาน นี่เห็นไหมผมได้กล่องสุ่มชิ้นส่วนไอเทม ก็สามารถลุ้นพวก พวกพวกอะไรได้นะทุกคน มีหมอด้วยเหรอ ตอนนี้คนก็เล่น เก้าสิบห้า คนนะทุกคน ตอนนี้เวลา สามโมงสี่สิบห้า ครับ แล้วก็โพเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวผมเปิดกล่องสุ่มให้ดู ดูดิผมจะได้อะไรทุกคน ได้เชือกนั่นไง ก็นี่ครับที่ขายแล้วก็กดเข้ากระเป๋า จี พี เอส นะทุกคน ตลาดขายผลไม้ แล้วก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะทุกคนนี่จุดแดงๆ นี่แล้วก็ไปขายนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ